สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้มีเรื่องราวสุดเซ็กซี่เร้าใจมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเดิมนะครับเช่นเคยนะฮะในหัวข้อที่ชื่อว่า 69 แบบสั้นกับ 69 แบบยาว 69 คืออะไรบางคน innocent ไร้เดียงสาไม่รู้ว่าคำว่าเลข 6 กับเลข 9 เนี่ยมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าถ้ารักที่ผู้ชายกับผู้หญิงใช้ทำรักด้วยการใช้ปากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ว่าผู้หญิงทำให้ผู้ชายอย่างเดียวหรือผู้ชาย burn ให้ผู้หญิงอย่างเดียวแต่มันเป็นการกระทำเป็นท่าที่ทั้งสองคนทำให้พร้อมกันนะฮะกับหัวกับหางอันนี้หัวผู้ชายอันนี้หัวผู้หญิงแล้วก็สลับกันอย่างนี้นะฮะ หัวผู้ชายหัวผู้หญิงนะฮะเป็น 69 อย่างนี้ 69 96 69 96 แล้วแต่คุณจะพลิกแพลงตะแคงกันไปนะฮะ สาวๆบางคนไม่รู้ว่าท่า 69 เนี่ยมันมีได้หลายแบบมากเลยนะฮะมันไม่ใช่ว่า ทำได้อย่างเดียวง่ายๆนะฮะมันสามารถพลิกแพลงตีลังกาเอียงซ้ายเอียงขวาสรรหาที่จะ 69 ได้นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวันนี้ผมเลยมีมาแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาในการทำท่านี้ ที่ผมเจอบ่อยๆแล้วมีคนมาถามผมบ่อยๆหรือผมเจอกับตัวเองด้วยเช่นกันนะครับมันจะมีลักษณะอย่างนี้แบบสั้นกับแบบยาวไอ้สั้นกับยาวนี่คืออะไรคือ รูปทรงลักษณะของน้องเคของแฟนคุณนะครับเอาเราจะมาเริ่มจาก 69 แบบสั้นก่อนอันนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาถ้าแฟนคุณน้องเคสั้น คุณนะครับเวลาทำ69เนี่ยคุณสามารถนอนหงายก็ได้นะฮะนอนหงายแล้วก็ให้ผู้ชายเนี่ยค่อมตัวมาบนตัวคุณแล้วผู้ชายเขาก็จะเอาหัวไปทางน้องสาวคุณเขาก็จะใช้ปากทำให้น้องสาวคุณส่วนคุณก็ใช้ปากทำให้น้องเคเขาได้ถ้ามันสั้นเนี่ยต่อให้เขาเสียวแค่ไหนเขาจะกระดับขยับสะโพกหรือไม่ขยับสะโพกเนี่ยคุณก็อาจจะไม่สำลักหรือไม่กระทบกระเทือนมากเพราะว่ามันสั้นมันเล็กนะฮะอันนี้ใช้ได้ทั้งคุณอยู่บนหรือเขาอยู่บนก็ได้อิสระเลยนะครับจะนอนตะแคงก็ได้ฟรีสไตล์ถ้ามันเล็กมันสั้นมันไม่ยาวมากตรงกันข้ามแบบที่2 69 แบบยาวนะฮะถ้าแฟนของคุณมีลักษณะน้องเคใหญ่ยาวเนี่ยคุณจะใช้ท่านี้ไม่ได้นะคุณจะนอนหงายที่เตียงแล้วให้เขาคว่ำหน้าใส่คุณแล้วเอาน้องเคมาใส่ปากคุณโดยที่ก้นเขาอยู่เหนือหน้าคุณอย่างเงี้ยไม่ได้เด็ดขาดเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลาผู้ชายเนี่ยเสียวมากๆผู้ชายส่วนใหญ่มักลืมตัวนะฮะแล้วพอผู้ชายลืมตัวเนี่ยเขาจะเผลอขยับสะโพก กระแทกปากคุณโดยที่ยับยั้งใจไว้ไม่ได้ยิ่งเสียวมากเท่าไหร่บางทีเขากระแทกแรงแล้วลึกแล้วเดี๋ยวมันกระแทกเข้าไปในลำคอคุณทำให้คุณสำลักได้อาเจียนได้หรือบางคนถ้าทำนานๆอาจจะแบบลำคออักเสบได้เพราะว่าของบางคนเนี่ยใหญ่และยาวจริงแล้วพอมันเข้าไปลึกๆกระแทกกระแทกกระแทกเนี่ยแล้วบางทีคุณยั้งไว้ไม่ไหวไงผู้ชายบางคนตัวใหญ่ด้วยแรงก็เยอะนะฮะเขาอัดเข้ามาในปากคุณเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวคุณจะไม่ปลื้มแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยการทำ oral sex ให้ผู้ชายหรือใช้ปากให้ผู้ชายเนี่ยมันไม่สนุกเลยมันไม่มีความสุขเลยเพราะคุณไปเจอประสบการณ์เลวร้ายแบบนั้นนะครับดังนั้นวิธีการที่เลี่ยงได้นะครับถ้าสมมติน้องเคของแฟนคุณใหญ่ยาวเนี่ย จับให้เขานอนหงายหรือขอร้องให้เขานอนหงายแล้วคุณนะคว่ำลงบนตัวเขานะฮะคุณอาจจะหันน้องสาวคุณไปทางหน้าเขาเพื่อให้เขาสะดวกในการทำ69ส่วนคุณเนี่ย เหมือนคานอยู่ค่อมตัวเขาอยู่แล้วก็ใช้ปากทีเนี้ยคุณจะทำตื้นทำลึกมันเรื่องของคุณแล้วเขาไม่สามารถมากระแทกคุณได้แล้วนะฮะแล้วคุณก็จะ save ช่องปากกับลำคอคุณแล้วทำให้คุณเนี่ยจับถนัดใช้ปากถนัดจะอมหรือจะใช้ลิ้นก็ตามเนี่ยมันถนัดถนีมากขึ้นนะครับเคล็ดลับเหล่านี้นะครับถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Best Advance นะครับคอร์สนี้ผมจะสอนให้สาวๆใช้ปากด้วยหลายหลากเทคนิคท่าทางเลยนะฮะหนึ่งในบทเรียนในคอร์สนั้นซึ่งเป็นบทเรียนที่ยอดนิยมมากใน Best Advance ก็คือ Oral ขั้นเทพหรือการใช้ปากขั้นเทพนั่นเองนะครับสาวๆคนไหนอยากเก่งขั้นเทพก็ต้องมาเรียนในคอร์สนี้นะฮะ Best Advance อย่าลืมนะครับสนใจก็ทักมาที่ไลน์ข้างล่างได้เลยนะครับ @channelweek หรือลงไปที่คอมเมนต์แรกจะมีลิงก์ไลน์ผมอยู่แค่กดคลิกเข้าไปก็เข้ามาคุยสอบถามปรึกษาปัญหาเรื่องบนเตียง 18 บวกหรือปัญหาความรักกับผมได้นะครับรวมไปถึงใครถ้าอยากจะปรึกษากับเพื่อนสาวด้วยกันสาวๆด้วยกันนะฮะผมมีกลุ่มลับที่ชื่อว่า Secret Room Plus คุณสามารถเข้าไปสมัครกลุ่มนี้ได้ทักมาที่ไลน์แอดนี้นะฮะมีค่าเข้านิดหน่อยไม่แพงมากเข้าไปแล้วปรึกษาหารือกันด้วยนะฮะอย่าเข้าไปอยู่กันเงียบๆนะครับรอส่องอย่างเดียวไม่ได้นะฮะเข้าไปเนี่ยผมจะบอกว่ากลุ่มลับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสังคมเป็น community ที่ให้ผู้หญิงเนี่ยเปิดโอกาสให้เข้ามา ปรึกษาหารือกันนะฮะมาเชื่อมความสัมพันธ์กันใครมีปัญหาก็ไปโพสต์กระทู้ตั้งไว้ใครรู้ก็เข้ามาช่วยกันตอบนะฮะไม่ใช่มัวแต่เข้าไปเพื่อส่องดูอย่างเดียวคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะฮะคุณต้องมีความรู้เอาไปฝากเพื่อนๆแล้วคุณก็ต้องมี ความทุกข์เอาไปปรึกษาเพื่อนๆด้วยเช่นกันแล้วคุณถึงจะได้ประโยชน์จากการอยู่ในกลุ่มนี้นะฮะอย่าลืมทักมา Line @channelweek นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้หวังว่าจะได้วิธีการไปแก้ปัญหานะฮะไอแบบสั้นแบบยาวเนี่ยทำไม่เป็นก็มาเรียนได้ในคอร์สออนไลน์นะครับมีสอนไว้อย่างละเอียดนะครับแล้วเจอกันครับ